คลิปที่สี่นะครับ top
Okay, for next number top four
คนชน หวย
number two
ของอาจารย์น็อต อันนี้จัดตามใจพี่น้องคนต่างประเทศคนไทย
คนชนหวยครับ A place of gamer คนคนว่าเอ๊ะถามว่าอาจารย์มาพามาอย่างครับ บ่มีสาระสิครับผมล่ะครับคนสาระครับ ผมคนสาระครับ ถาวรย้อนตำนานรายการเปิดตำนานสืบอีสานไทยบ้านเฮา ตามมาครับตาม นี่ครับอาจารย์น็อตครับอาจารย์น็อตครับตอนนี้มีคนนะครับมาสักการะบูชาผู้ที่มีความเชื่อครับเพิ่นก็ได้เข้ามา
อวรจะตำนาน Who is this?
สถานพื้นที่นะครับแถวนี้จัดอย่างมีมนต์ขลังนะครับ พื้นที่ นาเกรงขามครับศักดิ์สิทธิ์เป็นที่ศักดิ์สิทธิ์ สักการะบูชานะครับ ที่บ้าน โนนสามัคคีครับ ตำบลนามน อำเภอนามน จังหวัดกาฬสินธุ์เนี่ยครับใกล้ๆแล้วเนี่ยครับครับจะไหนก็มาถึงแล้วครับผมกับคงดีเข้าไปสักการะ
โอ้เน่ผมใช่แน่
พระหลวงปู่ ครับจักหน่อยนะครับเพื่อมีโชคมีลาภนำเพิ่นบ้าง กะ ลองเบิ่งครับ ลองเบิ่งครับ อ่าครับนี่ก็มีเด็ด
No.
ที่ประชาชนชาวโพธิ์เฮาครับ
Okay. Okay.
มากล่าวมากขึ้นปกติที่แรกก็สิบ่หลายบ่ครับ
แม่นครับที่แรกก็มีตะปูข้างหน้าสองสององค์
Isama Conservator.
อ๋อครับเป็นแรงบันดาลใจเริ่มต้นเลยบ่ครับ
แม่นครับเป็นแรงบันดาลใจเริ่มต้นคือพอพออาจารย์น็อตเพิ่นเป็นอาจารย์อยู่อยู่แล้วครับ
Isama Conservator.
อยู่แล้วอ๋อครับครับ
บัดนี้เพิ่นก็เลยมีแบบศรัทธาเพิ่นก็เลยมักเพิ่นก็เลยได้มาสร้าง
คนต่างประเทศกับเบิ่งดีคนไทยกับเบิ่งดีครับสุดยอดของอาจารย์น็อต
The Gabriel a place of Gabriel
ถือว่าสถานที่ของเจ้านี่นะครับเป็นตะเบิงเป็นสักการะบูชา เป็นตะขัง
A place of Gabriel on the basis there reputation especially holy things. Come on guys. จับสามแถวครับตัวที่สองครับลุ้นกันครับศูนย์ครับ
อืม
แปดนี่ครับท่านผู้ชม
ติดแปด ติดแปดเพิ่นทุกคนน่ะ
แปดศูนย์แปดครับลองดูนะครับ
อวรจะตำนาน
เสียงดวงเบาๆนะครับความเชื่อส่วนบุคคลครับความเชื่อส่วนบุคคลตอนนี้ตอนนี้มีคน
有人成功做的
หลั่งไหลเข้ามาครับเสียงโชคเสียงดวงครับผมรอบมันเป็นใจมากับว่าสิตรงครับผม
physician.
And C is
หลังจอเลยครับสุดยอดเนี่ยผู้ที่มักเสียง โชค
is on C.
เสียงสิ้นสตาครับดูได้ครับอีสานบ้านเกิดสาระบันเทิงนี่คือ top four นะครับอันดับที่สี่ที่คนดูเยอะ นะครับ
สองตัวตรงๆพอนะครับ
โอ้เน่ผมใช่แน่
แปดหนึ่งหรือหนึ่งแปดนะครับเมื่อกี้ ลองเข้าไปฟังในบทสัมภาษณ์อีกที่หนึ่งนะครับ มาครับกูรูทางรายการนะครับกูรูผู้ที่นำทางมานะครับ จะล่องเสียงโชค จากธูปธูปหอมเนี่ยครับ
โอ้ no
หุ่นบ้านถึงมาเพิ่นว่า
Okay. Okay.
เมื่อกระตรงกันครับเห็นเด้อ เมื่อนี่เคยแม่นมาได้เมื่อเนี่ยเจ็ดสี่ออกมาแล้ว
Isama Conservator. Isama Conservator.
น้อยสี่
ต่อไปครับเป็น
One
top สี่
top three
top สี่อันดับที่สามครับที่มาแห้งแซงทางโค้ง เขาเรียกว่าคนติดตามเยอะ ห่างกี่ปอมครับ
ห้ากิโลกรัมครับ
นี่สุดยอด
The hunting lizards were is a way of Thailand, one of major of hunting lizards. How did she go and see the among the เดี๋ยวตอนนี้ผมพอกหวยมาแล้วครับ เฮ้ย เจอหูแล้วครับ
ถ้าผมก็อยากจะเบิ้งครับเพราะว่าห่างกระป๋อมแบบนี้ผมไม่เคยเห็นนะครับโดยเอากระป๋อมใส่ในปิดอ้าวดูครับ
เจอหูแล้วครับ It's different and exciting.
สุดยอดเลย
ทางขึ้นมาน้ำแปลวมาที่จริงมันลงไปอีก ที่นี่
นั่นครับ
เรียบร้อย
ใจนี่ครับ
เอา
ที่โป้มเนี่ยครับ
ไว้ในกระเป๊บ
Oh yeah, from Thailand.
เจอคนมาครับ
ดัก
นี่ครับคนเลยครับ
Oh God.
มีแตรุ่นน้อยจริงๆมันใหญ่กว่านี้นะครับแต่ว่าหมูนี่มันได้รุ่นน้อย
Oh wow.
พวกหนามจะน้อยครับ พวกหนาก้อนสีลง
Oh no.
ตาหมอร้อนเนี่ยครับโอ้ย
Okay.
เห็นแล้วเห็นแล้วครับไปแล้วครับ
Okay.
ไปแล้ว
นะครับตัวที่สองครับตัวที่สามครับตัวนี้ โอ้ยมีแตรุ่นจิ๋วเอา พวกหนาข้าตาจะน้อยครับ
It's about servant. It's about servant.
มีแตรุ่น เฮ้ย จับจับเรียบร้อยครับคุมแห้งมาได้ครับเดี๋ยวขี้โพแตก
อ่าครับมีหนวดพร้อมครับ หนวดประกวนตั้งเทียครับ
Oh wow, good content.
หาสิ่งที่เด็ดมาได้ครับเอาละเป็นตัวที่สี่ครับผมไปครับ
Good content.
เสียเวลาโดนบางที่ผมก็ปลอม
Yeah, it's exciting.
What is entertainment?
เอาแน่ๆ กับปลอมกันครับหามาก่อนครับตัวนี้ว่ามีหรือว่ามี
Oh, good entertain.
แม่งกุจี
Good entertain.
เอาจะห่างไว้ตรงนี้ครับ
What entertain?
ห่างไว้ตรงนี้
Good entertain.
มันกระโดดหนีเลยที่เขาครับ
เขาจะต้องให้มันตรงครับ
เปลี่ยนจะเอากับเปรียบปฏิครับเพื่อที่ให้มันขึ้นยากครับ
เนี่ยก็ที่เสียเที่ยวครับ
วันจะตำนาน
ฉะนั้นเขาต้องหาให้เจอตัวก่อนครับ
Who is this?
ว่ากิ้งก่าเนี่ย มันจะลงมาเล่นแสงแดดครับ
我人生我ตำนาน
คงจะดับสูญไปคือสัตว์โลกล้านปีแหละครับเป็นไปได้ครับ
ฟัน
ทุกเมื่อเนี่ยมันแค่หากินซื่อนะครับ หาขายครับ
ค่อยกันแล้วครับ ถึงหน้าลอยก็ห้างครับ เปลี่ยนยุคเปลี่ยนสมัยไป
จริงๆซะแล้วก็มั้งครับ ปกติผิวปากเลยลงมาตอดงอกๆเลยครับ
Oh yeah, from Thailand.
ว่าผมเตรียมอุปกรณ์มาเลยครับ สามกระปีบครับ เพื่อจะไปดักเอากิ้งก่าครับ
Oh no.
การเสียเที่ยวครับ
Okay. Okay. It's about servant.
ผมหาได้ ครับ
It's about servant.
เอามาไว้ในกระปีบนี่แหละครับเปิดย่างดีครับเปิดฝาไว้เรียบร้อยครับ จะเป็นที่จะวิ่งจู้จ้าจึกมองนี่แหละครับ แต่เตรียมเหตุข้องึกงักงึกงักคืออย่างนี้นะครับเพราะว่าผมโมโหดีครับว่ากิ้งก่าจะเป็นสัตว์สงวนหรือไม่ครับ
มันจะกระโดด
เอาละครับจะได้ก็ตามขอให้ สัตว์เล็กๆนี่เองครับบอกว่าจะเป็นผู้ผมนี่นะครับ ครับพุทจี้เลยครับขอให้ทุกท่าน เดินไปเดินมาครับสั่งเสียงอันดังไพเราะเพราะพิงให้กิ้งก่าลงมาเด้ออยู่รอดปลอดภัยกันแล้วกัน
Entertainment. Oh, good entertainment. Oh no.
เป็นไปตามคาดครับพี่น้อง มีกระป๋อมกลางล่างโลกตัวหนึ่งครับ หลงกลครับ หลงกล เขามาปิด
ของแท้ตัวนี้
กินจีโปมผมไปแล้วครับ โอ้ เป็นไปได้ไหนนะครับขันมันมาพอ ไปแน่ครับฟ้าวครับตอนนี้ฟ้าวโอ้กระป๋อมหายากครับฟ้าว ได้กระปิบเดียวครับไปนี่กระปิบอีกหนึ่งครับกระปิบที่สามครับตามไปครับ นี่เป็นปีบที่สามครับแต่เป็นปีบแรกที่ว่างไว้ครับ ผลปรากฏว่าฟ้าวอีกเช่นเคยครับ ได้ตัวเดียวครับมื้อนี้ บ่คือสมัยก่อน สมัยนี้อีหยังก็หายากครับหาง่ายตัวนี้ครับหาง่ายนี่หยังบ่ได้
ที่ปมนะครับรอพี่ลองมาเราใจตัวนี้ครับเบิ้งครับนี่คือ
จีปมจีปม
ท็อปที่ ที่ปมมันเท่านี้
That's good.
พี่น้องสามารถเอาไปเห็นได้นะครับ แต่ว่าสามารถเดี๋ยวเราจะจับมันหลายมันจะเหมือนขี่กระปอม
กินหลายมันสิมันครับขี่กระปอมครับ
อืม นี่คือ คนดูเยอะอันดับที่สามนะครับ
Number three. Okay, for next, come on guy. What is number two? Number two ยังครับ
ลัมเมอร์ ทู
Top two ครับ top two เป็นยังครับ คุณ
อาจารย์วัดเนี่ย
อาจารย์น้องครับ เข้าสองรอบครับ
สองรอบพี่ลองมา เราใจตัวนี้ครับเบิ้งครับนี่คือ
Count number two and say number four.
ท็อปที่
That is master
ที่ประมาณเท่านี้
nothing.
พี่น้องสามารถเอาไปเห็นได้นะครับ
อาจารย์ Nutty ครับ Master Nutty Let's ครับ
แต่ว่าสามารถเดี๋ยวเราจะจับมันตัวนี้กับมีคนมาติดตามหลาย
กินหลายมันสิมันครับขี่กระปอมครับ
ก็ นี่คือ
ถือว่าผู้มักเลขมักหวยมักเบอร์ครับมักเสี่ยงดวงครับ Number three อาจารย์
คนดูเยอะอันดับที่สามนะครับ
Nutty ครับ
ของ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 คุณสาวว่าแมงกว่าห้าน้อยดิ
เขามาสองรอบ
ห้าน้อยดิ
ของผมมาน้อยครับ
ฝากแง่กันแล้วกัน
ฝากเนี่ยครับพาน้อยครับมาแห้ง
อาจารย์ยังก่อนอาจารย์ยังก่อน
อ่าอาจารย์ชัยชัดจัดเด็ดหาน้อยครับ
เออชัด
จังตามครับเพราะเบอร์นี่จะแซงอาจารย์นอตตี้ครับบ่แน่คือกันครับ
เพราะว่า ห้าน้อยก็จะเขาโอ้น้องเดี๋ยวเขาซี่หาตัวครับทุกอย่าง
อืม โอ้เขาเป็นหอบ
พี่น้องอย่าลืมติดตามกันแล้วกัน
เขาเป็นหอบที่กันครับ
ไปเรียนฝ่ายนอก